สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดถึง คำว่า คุณค่านะคะ ทุกทุกคนนะคะ มีคุณค่าและก็มีความหมาย อันนี้พี่ต้นไม้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าการที่เรา รู้ว่า เพื่อนๆเราทุกคนเนี่ย มีคุณค่าหรือคนทุกคนบนโลกใบนี้มีคุณค่าทุกทุกคนและก็มีความหมายทุกๆคนนะคะ ขอให้เราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าพี่ต้นไม้พูดผิดก็ขออภัยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องนี้จริงๆเลยนะคะ คำว่าคุณค่าก่อน ที่พี่ต้นไม้จะพูดถึงนะคะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะคะ เนี่ยก็คือคุณค่าของน้ำนะคะ ดื่มแล้วทำให้เรา ชื่นใจนะคะ โอเค คำว่าคุณค่า อืม วันนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึง คุณค่า ในตัวเรานะคะ อืม เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรา ถูกใครมาบูลลี่ หรือว่ามา ทำร้ายเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอาอย่างนี้ยกตัวอย่างตัวพี่ต้นไม้เองนะคะ คือพี่ต้นไม้ร้องเพลงอยู่ใช่ไหม ก็มีคนมาว่าพี่ต้นไม้ร้องเพี้ยนนู่นนี่นั่น เออ เออ พี่ พี่ต้นไม้รักตัวเองนะคะ พี่ต้นไม้มีคุณค่าสำหรับตัวพี่ต้นไม้เองนะคะ แต่ถ้า คุณไม่ชอบคุณก็ปัดผ่านนะคะ เออ แล้วก็ทุกๆครั้งนะคะ การที่เราอะ กำลังอารมณ์ดีๆอ่ะ อืม มีคนมา กวนอารมณ์เราอ่ะ อืม ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ สัญชาตญาณของการเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ย มันต้องโต้ตอบนะคะ ถ้าไม่โต้ตอบมันจะได้ใจนะคะ เออ หลายๆครั้ง มีคนบอกว่าอย่าให้คุณค่ากับเขา จริงๆแล้วพี่ต้นไม้ไม่ให้ไม่ให้คุณค่ากับคนแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่ต้นไม้ไม่ใส่ใจแต่ว่าต้องโดน สั่งสอนนะคะ พี่ต้นไม้คิดว่าตัวเขาน่ะ ไม่มีค่า อืม ไม่มีค่า คือตัวเขาขาดความอบอุ่น ขาดความรัก น่าเสียดายที่ได้เกิดมาเป็นคนนะคะ เมื่อวันเมื่อวานนี้พี่พี่ต้นไม้ก็ว่าไปแล้วนะคะ แต่ก็ กลับมาว่าพี่อีกนะ คือพี่พี่ต้นไม้ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรให้เขาอยู่ๆก็มาพิมพ์ด่าพี่ต้นไม้นะคะ คือ คือพี่ต้นไม้เลยอยากจะ เอาคำว่า ทุกๆคนมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ทุกๆคน ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็รักษา สิทธิ์ของตัวเองนะคะ จะไม่ให้ใครมาว่าเราก่อนนะคะ แต่ ถ้าคนที่ เป็นคนแบบนั้นนะพี่ต้นไม้คิดว่า เขาไม่น่าเขาไม่น่าเกิดมาเป็นคนนะอืม โอเคพี่ต้นไม้จะพูดถึงคำว่าคุณค่านะคะ คุณค่าในที่นี้พี่ต้นไม้ที่ที่ <laughs> ขออภัยคุณค่าที่พี่ต้นไม้จะหมายถึงนั้นก็คือให้เรารู้จักคุณค่าในสิ่งที่เรามีนะคะอย่างเช่น โทรศัพท์เครื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะ เก่าแล้วนะคะมันก็ มีคุณค่าเราสามารถ <laughs> ดู YouTube ได้แล้วก็ เราสามารถ ทำอะไรตัดต่อวิดีโอหรือ ทำคลิปวิดีโอลงใน ในช่องเราได้นะคะคือเรารู้จักคุณค่าในสิ่งนี้ให้เราขอบคุณนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่ต้นไม้จะพูดถึงวันนี้นั้นก็คือ คุณค่าในตัวเองนะบางทีมันอาจจะสับสนเพราะว่าพี่ต้นไม้ คิดได้พี่ต้นไม้ก็พูดขึ้นมาเลยนะคะก็ก็ก็มันถ้าได้พูดแล้วมันก็ สบายใจแล้วก็อยากจะเล่าสู่เพื่อนๆฟังพี่ต้นไม้ก็ไม่ใช่คนวิเศษอะไรมากมายก็ คือก็เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่อยากจะเล่าไงคือคุณค่าในตัวเองคือเราต้อง รู้จักขอบคุณตัวเรานะคือ สิ่งที่พี่น้อยจะพูดวันนี้นะก็คือคุณค่าในตัวเองเราขอบคุณตัวเราที่ พาตัวเราตัวเราพาเราไปทำงานเหนื่อยแล้วก็ขอบคุณที่เรามีชีวิตอยู่ขอบคุณที่เรามีลมหายใจขอบคุณที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะคุณค่าของเราก็ คือการที่เรา ได้เกิดมาเป็น มนุษย์มนุษย์เป็น อะไรที่เป็นเป็นสัตว์ประเสริฐนะคะคือสามารถ ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วก็มี พลังอันยิ่งใหญ่ในตัวเองเนาะอืมเราก็ต้องให้คุณค่ากับตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเหนื่อยนะคะเราก็พักนะคะถ้าเราไม่สบายเราก็ดูแลร่างกายคือตัวพี่ไม้เองก็ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ ปากเจ็บแล้วก็ดูแลพี่ต้นไม้ก็ดูแลตัวเองเพราะว่าพี่ต้นไม้รักตัวเองนะคะก็เลยเห็นคุณค่าในตัวเองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยถ้าเราไม่รักษาเราก็ไม่สามารถมีพลังงานมีพลังที่จะทำงานต่อไปเนาะ อืม และ เราเคย เราเคยขอบคุณตัวเองไหมคะอืม ถามเพื่อนๆมีนะบางคนนะ ไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย เพราะว่าไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองไง คือปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็ปล่อย ให้ร่างกายตัวเอง แบบ ซบเซาเขาเรียกอะไรปล่อยตัวไปปล่อยตัวปล่อยร่างกายไม่ดูแลตัวเองนะคะมีนะบางคนนะคือแบบไม่ได้สนใจตัวเองเลยคือคือแบบ คือไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่ต้นไม้อยากจะพูดวันนี้นั่นก็คือ ก่อนที่เราจะไปให้คุณค่าคนอื่นน่ะ ให้ค่าคนอื่นน่ะ เราต้องให้ค่าตัวเองตัวเองก่อนนะคะ ก็คือการ ขอบคุณตัวเองทุกวัน แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็พาตัวเองไป ช้อปปิ้งหรือตัวเองอยากได้อะไรก็ซื้อให้ตัวเองคือของขวัญให้ตัวเองคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองคือเราเหนื่อยแล้วไง อืมทุกครั้งทุกทุกครั้งที่พี่ต้นไม้เหนื่อยนะพี่ต้นไม้ก็จะถามตัวเองว่าเหนื่อยไหมพี่ต้นไม้พี่ต้นไม้คือ จะเป็นคนที่แบบชอบคุยกับตัวเองอยู่แล้ว สรุปแล้วนะคะ คุณค่าของตัวเองนั้นก็คือให้เราขอบคุณร่างกาย ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณ ที่เราได้เกิดมาเป็น คน <laughs> ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็คือการมีคุณค่านั่นเอง แล้วก็แล้วก็ขอบคุณ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือ ให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่าวันนี้ เราจะมี อะไรที่แบบไม่เยอะไม่พอ ก็ให้เราขอบคุณในสิ่งที่เรามีนะพี่ต้นไม้ขอจบคำว่าคุณค่าไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพี่ต้นไม้จะ ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ